แต่ในขณะที่ทั้งสองคนกำลังหัวเสียเนี่ยไลการ์ดเนี่ยพยายามวิ่งออกไปก่อนครับแล้วก็อีกครั้งครับเขาถ่มน้ำลายใส่ผมของรูดี้โฟลเลอร์แล้วก็วิ่งผ่านเลยไปครับโฟลเลอร์แบบรู้เลย คือผมผมต้องยอมรับนะครับว่าโฟลเลอร์เนี่ยใจเย็นมากนะครับคุมสติได้ดีมากเชื่อว่าถ้าเป็นนักเตะสมัยนี้โดนถ่มน้ำลายใส่สองครั้งในเกมเดียวเนี่ยต้องมีสาวหมัดแน่นอนครับแต่ สวัสดีครับฟุตบอล Story by Sunday นะครับวันนี้อยู่ในช่วง World Cup Story นะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลโลกนะครับเอาเรื่องฟุตบอลโลกในอดีตนะครับมาเล่าให้ได้รับชมรับฟังกันครับเป็นการปูพื้นนะครับไปสู่ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง นะครับที่จะเตะกันที่กาตาร์ปลายปีนี้นะครับวันนี้จะเล่าเหตุการณ์ในฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับที่อิตาลีนะครับเป็นเหตุการณ์ที่ถือได้ว่าฉาวเลยแล้วก็เหมือนเป็นการดูถูกเหยียดหยามนะครับอีกฝ่ายหนึ่งอย่างรุนแรงเลยนะครับแต่ว่าบทสรุปแล้วก็เรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับมันเป็นการขัดแย้งกันนะครับระหว่างสองชาติมหาอำนาจลูกหนังนะครับแล้วก็เป็นเซตนักเตะที่ต้องถือว่ายิ่งใหญ่ด้วยกันนะครับในยุคเวลานั้นนะครับนั่นก็คือทีมชาติฮอลแลนด์แล้วก็ทีมชาติเยอรมันตะวันตกนะครับตอนนั้นเนี่ยเยอรมันยังไม่ได้รวมประเทศนะครับในช่วงกลางปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับตอนนั้นยังใช้เป็นเยอรมันตะวันตกอยู่นะครับฮอลแลนด์นะครับกับเยอรมันเนี่ยมีความเป็นอริกันมานานอ่ะว่าง่ายๆนะครับบางคนอาจจะย้อนไปถึงตอนสงครามโลกครั้งที่สองเลยนะครับแล้วก็ในยุค เจ็ดสิบ เนี่ยก็ขับเคี่ยวแย่งชิงความเป็นเจ้าลูกหนังโลกกันนะครับจนมาถึงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ยทั้งคู่ได้มาเจอกันนะครับในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับของฟุตบอลโลกครั้งนั้นนะครับแล้วก็ในทั้งสองทีมเนี่ยมีสุดยอดนักเตะอยู่นะครับฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งดัชนะครับหรือว่าฮอลแลนด์เนี่ยก็มีสามทหารเสือนะครับมาโกแวนบาสเทนนะครับแฟรงค์ไลกาดแล้วก็ลุดกุลิตซึ่งเล่นให้กับ เอ ซี มิลานครับส่วนฝั่งทางเยอรมันเนี่ยก็มีเป็นดอยช์นะครับสามทหารเสือดอยช์นะครับของทางอินเตอร์มิลานนะครับนั่นคืออันเดรสเบเม่เยอร์เกนคลินส์มันแล้วก็โลธามัตเทอุสนะครับและที่สำคัญเกมนัดนี้มันแข่งที่ซานซิโร่นะครับซึ่งก็เป็นสนามเหย้าของทั้งสองทีมแห่งเมืองมิลานด้วยครับเกมดำเนินมาถึงประมาณกลางครึ่งแรกนะครับเกมนั้นเนี่ยแฟรงค์ไลการ์ดเนี่ยได้รับหน้าที่นะครับให้ไปเป็นคนประกบเยอร์เกนคลินส์มันนะครับคลินส์มันก็เหมือนไปอยู่ด้านข้างพอดีบอลก็เปิดมาแล้วก็เป็นรูดี้โฟลเลอร์นะครับขณะนั้นเนี่ยรูดี้โฟลเลอร์เนี่ยก็เล่นอยู่ในอิตาลีนะครับเขาเป็นกองหน้าของโรม่านะครับเรียกว่าระดับซุปตาของเยอรมันแล้วก็ฮอลแลนด์ตอนนั้นนะเล่นอยู่ในอิตาลีนะครับโฟลเลอร์ได้บอลปุ๊บนะครับไลการ์ดก็พุ่งเข้าสกัดนะครับโฟลเลอร์ก็เลยล้มลงไปแล้วก็กุมที่ข้อเท้านะครับผู้ตัดสินนะครับก็เลยมาควักใบเหลืองให้กับทางแฟรงค์ไลการ์ดซึ่งทางโฟลเลอร์เนี่ยก็เหมือนเรียกใบเหลืองได้สำเร็จอ่าเขาอาจจะมองว่าเขาโดนทำฟาวล์โดนเสียบค่อนข้างแรงอะไรเงี้ยแต่ไลการ์ดเนี่ยไม่พอใจนะครับลุกขึ้นมาโวยเหมือนทำนองว่าโฟลเลอร์เนี่ยทิ้งตัวนะครับสำออยนะครับประมาณนั้นแล้วก็ชนวนเลยก็คือระหว่างที่ไรการ์ดเนี่ยวิ่งผ่านโฟลเลอร์ไปเขาถ่มน้ำลายใส่ผมนะครับใส่บริเวณหัวนะครับด้านหลังเนี่ยของโฟลเลอร์ โฟลเลอร์ก็รู้สึกว่าเอ้ยมันมีอะไรมาโดนก็หันมาเฮ้ยแล้วไปฟ้องกรรมการครับบอกอาจารย์เนี่ยผมโดนถ่มน้ำลายใส่หัวอะไรเงี้ยแต่ว่าผู้ตัดสินไม่เห็นเหตุการณ์แล้วมันไม่มี วี อาร์ นะครับสมัยนั้นเนี่ยหมายความว่าผ่านแล้วผ่านเลยนะครับโฟลเลอร์ก็พยายามจะประท้วงพยายามจะบ่นสุดท้ายตัวเขาเองก็โดนใบเหลืองนะครับจากการที่เหมือนไปบ่นมากนะครับซึ่งมันเป็นมันเป็นช็อตแรกแล้วที่ชนวนระหว่างโฟลเลอร์แล้วก็แฟรงค์ไลการ์ดนะครับจากฟรีคิกลูกนั้นเองนะครับอันเดรสเบเม่ก็เปิดเข้าไปในเขตโทษนะครับบอลก็ลอยไปเหมือนจะเข้ามือของฮันส์ฟานเบอร์เคเลนนะครับซึ่งก็เป็นผู้รักษาประตูของทีมชาติฮอลแลนด์ลูดี้โฟลเลอร์ก็โฉบเข้าไปหาบอลครับแล้วเหมือนจะแบบเฉี่ยวกันปะทะกันเล็กน้อยนะครับแทบจะไม่โดนตัวละแต่ว่าโฟลเลอร์ก็ทิ้งตัวลงล้มลงไปครับลงไปนอนแล้วก็เหมือนแบบพยายามจะบอกว่าเขาโดนผู้รักษาประตูของฮอลแลนด์เนี่ยกระแทกนะครับยิ่งทำให้แฟรงค์ไลการ์ดเนี่ยหงุดหงิดโฟลเลอร์จากดอกเมื่อกี้มาแล้วนะครับช็อตเมื่อกี้มาแล้ววิ่งเข้ามาใส่โฟลเลอร์ที่นอนอยู่นะครับเหมือนไปหยิกไปดึงนะครับบอกประมาณว่ามึงอย่าสำออยนะครับมึงอย่าสำออยลุกขึ้นมาเลยอะไรเงี้ยนะครับทั้งคู่ก็ลุกขึ้นมาแล้วปรากฏว่าก็มีปากมีเสียงกันครับสรุปว่าแฟรงค์ไลการ์ดก็โดนใบเหลืองที่สองเป็นใบแดงนะครับสักพักลูดี้โฟลเลอร์ก็โดนใบเหลืองแดงไล่ออกจากสนามเช่นกันครับทั้งสองคนเนี่ยโดนไล่ออกนะครับแต่ในขณะที่ทั้งสองคนกำลังหัวเสียเนี่ยไลการ์ดเนี่ยพยายามวิ่งออกไปก่อนครับแล้วก็อีกครั้งครับเขาถ่มน้ำลายใส่ผมของลูดี้โฟลเลอร์แล้วก็วิ่งผ่านเลยไปครับโฟลเลอร์แบบรู้ คือผมผมต้องยอมรับนะครับว่าโฟลเลอร์เนี่ยใจเย็นมากนะครับคุมสติได้ดีมากเชื่อว่าถ้าเป็นนักเตะสมัยนี้โดนถ่มน้ำลายใส่สองครั้งในเกมเดียวเนี่ยต้องมีสาวหมัดแน่นอนครับแต่โฟลเลอร์เนี่ยแบบอึกขึ้นมานิดนึงวิ่งไปตอนตอนแรกเหมือนจะ speed ไปเอาเรื่องแต่ไม่เอาดีกว่าเหมือนแบบสติมานะครับสมาธิมาแล้วก็แค่วิ่งผ่านเข้าห้องแต่งตัวไปก่อนนะครับมันคือเหตุการณ์ที่ตอนนั้นในสนามบางคนไม่เห็นแต่ว่าผู้ชมเนี่ยนะครับที่ได้รับชมการถ่ายทอดทางทีวีมันเห็นไงครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการกระทำของแฟรงค์ไลการ์ดเนี่ยโดนตำหนิค่อนข้างเยอะคือคุณไปถ่มน้ำลายใส่เขานะครับมันเหมือนการเหยียดหยามอ่ะนะครับมันมันทำเกินไปแม้ว่าอาจจะไม่พอใจไม่อะไรกันก็ตามไปผลักองค์ผลักอกเนี่ยเข้าใจได้แต่ไปถ่มน้ำลายใส่เนี่ยสองครั้งด้วยเนี่ยมันก็อาจจะเกินไปครับสุดท้ายเนี่ยทั้งคู่ก็โดนไล่ออกแต่ว่าในเกมนั้นครับเยอรมันเป็นฝ่ายที่ได้ยิ้มในตอนสุดท้ายนะครับยูเกนคลินส์มันแล้วก็อันเดรสเบเม่ทำคนละประตูนะครับแล้วก็ทางฝั่งฮอลแลนด์เนี่ยได้โรนัลด์คูมันนะครับมายิงจุดโทษแต่ว่าก็ไม่ทันนะครับเยอรมันตะวันตกก็ชนะไปสองประตูหนึ่งแล้วปีนั้นครับปีเก้าสิบนะครับเยอรมันก็ไปถึงการคว้าแชมป์นะครับด้วยการเอาชนะอาร์เจนตินาในนัดชิงชนะเลิศนะครับหลังจากนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็โดนจับตาว่ามันจะเป็นยังไงนะครับสุดท้ายโฟลเลอร์มาให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าแฟรงค์ไลการ์ดเนี่ยได้มาขอโทษเขาเป็นการส่วนตัวแล้วนะครับว่ามันเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมแล้วก็โง่เง่าที่ทำลงไปครับซึ่งไลการ์ดเองหลังจากจบเกมนั้นไม่นานเขาก็ออกมาแถลงขอโทษบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำอย่างยิ่งนะครับเรียกว่าจบลงตรงนั้นนะครับไม่นานก็เคลียร์กันได้นะครับแต่ว่ามันไม่จบแค่นั้นครับเพราะว่าความคลาสสิกต่อมาก็คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นะครับ หก ปีให้หลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยบริษัทผลิตเนยของเยอรมันบริษัทหนึ่งชื่อว่า Echter Butter หรือว่า Echter Butter นั่นเองนะครับมีไอเดียครับนำสองคนนี้มาร่วมเฟรมโฆษณาด้วยกันเลยครับทั้งคู่เหมือนใส่เสื้อคลุมนอนนะครับมาอยู่ที่สวนบรรยากาศดีเลยนะครับมานั่งรับประทานอาหารเช้าด้วยกันนะครับแล้วก็มีเหมือนเป็น motto เป็นเป็นสโลแกนของเนยนะครับของบริษัทเนยอันนั้นที่ขึ้นมาว่า everything is in butter นะครับถ้าแปลภาษาอังกฤษนะครับเป็นคำภาษาเยอรมันนะครับที่ แปลได้ว่าทุกอย่างเนี่ยมันกลมเกลียวเข้ากันเป็นอย่างดีครับก็พยายามจะสื่อว่าทั้งโฟลเลอร์แล้วก็ไรการ์ดเนี่ยก้าวข้ามความบาดหมางในอิตาเลีย เก้าสิบ ไปแล้ว แล้วก็นำมาร่วมเฟรมรับงานโฆษณาด้วยกันนะครับนั่นก็คือบทสรุปของเหตุการณ์นะครับที่ถือว่าเป็นเหตุการณ์ค่อนข้างฉาวแล้วก็ผมเชื่อว่าถ้ามันเกิดขึ้นในยุคปีคศ สองพันยี่สิบสอง เนี่ยไรการ์ดอาจจะโดนลงโทษอย่างหนักนะครับอาจจะมีการแบนอย่างหนักเลยเพราะว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งแล้วก็โฟลเลอร์ก็อาจจะโดนจากอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าเชื่อว่ามันคงโดนหนักแน่นอนนะครับทุกวันนี้ก็ทั้งสองคนก็ไปมีอาชีพนะครับหลังจากที่แขวนสตั๊ดได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแฟรงค์ไลการ์ดก็ผันตัวไปคุมบาร์เซโลนานะครับก็กลายเป็นแชมป์ยุโรปนะครับเป็นคนปลุกปั้นเมสซี่โรนัลดินโญ่ช่วงนั้นไปแล้วก็ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปส่วนรูดี้โฟลเลอร์ก็มาคุมทีมชาติเยอรมันแล้วก็ได้รองแชมป์ในปี สองพันสอง แล้วก็ไปคุมไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแล้วก็ทำหน้าที่เป็นเหมือนผู้อำนวยการเป็นคนเบื้องหลังนะครับของสโมสรนะครับก็ประสบความสำเร็จทั้งคู่นะครับหลังจากแขวนสตั๊ดไปนะครับนี่คือสองยอดนักเตะในยุค เก้าสิบ ที่มีเรื่องขัดแย้งกันอย่างค่อนข้างรุนแรงนะครับก็ถ้าใครชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ Channel Football Story by Sunday ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะแจ้งเตือนนะครับเวลาคลิปใหม่ๆออกมานะครับถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับฝากกันด้วยคลิปหน้าเดี๋ยวมาติดตามกันว่ามีเรื่องราวอะไรดีน่าสนใจมาเล่ารับชมรับฟังกันครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ